สวัสดีครับ สมาชิกไฮโดรโปนิก น้ำนิ่งทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็พามาชมผัก อายุ ยี่สิบสาม วันแล้วนะครับ ลงปลูกได้ สอง วันครับ เลดปัตตเวียครับ ก็จะเป็นผักกาดหอมนะครับ กล่องนี้เป็นผักกาดหอมครับ ทดลองปลูกให้สมาชิกที่ซื้อชุดปลูกมินิไปนะครับ ชุดทดลองปลูกไปว่าเป็นยังไงนะครับ บางคนซื้อไปทดลองปลูกก็สวยบ้างไม่สวยบ้างนะครับ หน้าร้อน รากผักไม่ค่อยเดินครับ หน้าร้อนปลูกยาก ผักจะโตช้ามากครับ บางคนถามทำไมผักโตช้าครับ ธรรมดาครับ ถ้าหน้าร้อนใครปลูกผักโตได้ผักสวยถือว่าเก่งนะครับ หน้าร้อน รากเขายังไม่ยาว รากเขายังไม่ยาวเท่าไหร่ช่วงนี้ก็ยังกินน้ำไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ผักอายุได้ประมาณ สามสิบ วันเขาจะกินน้ำเยอะครับ ผักจะโตเร็วในช่วงอายุ สามสิบ วันครับ ช่วงนี้เขาก็จะโตช้าครับ ต้องใจเย็นๆเลี้ยงเขาไปเรื่อยๆก่อนครับฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ